สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ มองกระจกหน้ากับมองกระจกหลัง Mindset ต่างระหว่างนักเทรดมือสมัครเล่นกับมืออาชีพ ผมได้ไอเดียนี้มาจากการขับรถเดินทางนะนึกขึ้นได้เว้ยเออว่ะ นักเทรดเราเนี่ยนะ มีสองกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มที่ มองกระจกหน้า กับมองกระจกหลัง มืออาชีพจะมองกระจกหน้าครับ แต่มือสมัครเล่นนั้น จะมองกระจกหลัง นี่เป็นความต่างที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ อ่ะผมมีคอร์สนะครับถ้าสนใจก็ทักได้นะฮะ นี่ฮะ มือใหม่เนี่ย มักเข้าใจผิดครับแต่ผมเข้าใจนะทำไมเราจึงเข้าใจเพราะว่าเรา เราเติบโตมาแล้วกันเราเรียนรู้การเทรดผ่านการดูข้อมูลย้อนหลัง เราจึงให้ความสำคัญกับ การมองกระจกหลังมาก เพราะเราเคยชินไงเรารับข้อมูลมาจากการมองกระจกหลังโดยตลอดเลย ใช่ไหมครับเช่นกระจกหลังครับดู พี อี ดูตัวเลขทางการเงินดูงบการเงินหรือมาดูกราฟย้อนหลัง เรา เรียนรู้มาจากการดูกราฟย้อนหลังเสมอนะฮะ ไม่มีใครเรียนรู้ผ่านการดูกราฟล่วงหน้าหรอกไม่มีฮะ เราเรียนรู้ เกี่ยวกับข้อมูลย้อนหลังแล้วก็เราบางคนก็ใช้ทฤษฎีเนาะ ดูข้อมูลในอดีตเพื่อที่จะทำนายอนาคตก็มีเช่นกันนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า แท้จริงนะ พอเราไม่ได้เรียนรู้วิธีการ มองกระจกหน้า เวลาเจอของจริงเข้าเราเลยทำตัวไม่ถูก นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอแล้วอยากจะเล่าสู่กันฟังนะเผื่อเผื่อมีบางคนเก็ตละกันนะเพราะว่ามันก็เป็น เรื่อง mindset แบบนี้ผมว่าไม่ค่อยมีใครพูดเพราะว่ามันมันทำความเข้าใจยากนะ แต่ผมถ้าผมมองว่าถ้าคุณอยากจะอยู่รอดในเกมนี้ได้นานนะแล้วก็ สามารถทำเงินได้บ้างแล้วกันนะเริ่มเริ่มต้นนะรอดก่อนอันดับหนึ่งรอดก่อนอันดับสองทำเงินได้บ้างถ้าคุณรอด และทำเงินได้บ้างอีกไม่นานครับเดี๋ยวคุณจะทำเงินก้อนโตได้เองนะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ผมเจอนะฮะ มองกระจกหลังที่บอกไปคือว่าเราเรียนรู้มาจากการมองกระจกหลังโดยตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูกราฟย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นการดูข้อมูลการเงินย้อนหลังแล้วก็พยายามทำนายอนาคต ซึ่ง บางคนติดกับดักว่าเฮ้ยถ้าเนี่ย ข้อมูลย้อนหลังมันดีนะเดี๋ยว ข้างหน้ามันก็จะดีตามประมาณนี้หรือบางคนก็ ติดกับดัก การทำนายอนาคตไปเลยฮะ ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันเป็นความไร้เดียงสาเราเองครับนะฮะเพราะว่าอะไรครับ การมองย้อนหลังอ่ะชี้ย้อนหลังอ่ะไงก็ถูกครับเพราะว่ามันจบแล้วไง รู้งี้นะซื้อตรงเนี้ย รู้งี้ไม่ควรขายผมผมคุยกับนักเทรดคนหนึ่งเนาะนะ ผมให้เขาดูกราฟที่จุดผมซื้อนะโอ้โหเขาบอกว่า ทำไมคุณเซียวเนี่ยซื้อราคานี่ล่ะเนี่ย มันอยู่สูงจากจุดต่ำสุดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำไมค่าค่าซื้อได้คุณไม่เสียดายเหรอ ที่คุณไม่รู้สึก แบบ ตังหงิดใจเหรอทำไมต้องซื้อราคาแพงขนาดนี้ ผมบอกไว้ว่าเฮ้ย ไม่ใช่หน้าเทรดผมตอนนั้นนะผมก็ไม่กล้าซื้อหรอกแต่ว่าเออเนี่ย เมื่อราคามันทำ stage สามเนี่ยโอ้ทำทำ stage สองนะเป็นขาขึ้นผมจึงกล้าเข้าซื้อ มันเป็นมุมมองที่แตกต่างกันไปนะคือถ้าเราถ้าเรามองกระจกหลัง ถ้าเรามี mindset มองกระจกหลังเราจะเสียดายเราจะรู้สึกรู้งี้โดยตลอดครับเรารู้สึก ว่าเราจะเสียเปรียบตลอดครับหรือบางทีเราก็ เกิดความ เข้าใจผิดต่างนานาแบบมือใหม่นะ แท้จริงเนี่ยการใช้กระจกหลังหรือว่าการดูกระจกหลังเป็นหลักเนี่ย เป็นมุมมองของมือสมัครเล่นนะแต่ผมมองนะ แท้จริงการเทรดแท้จริงนะคือการทำยังไงเนี่ย กับการโฟกัสกระจกหน้า มืออาชีพนั้น จะ cut loss เก่ง ไอ้คำว่า cut loss เก่งนะผมมี พฤติกรรมหนึ่งที่ชัดเจนคือ เขาจะ ไม่เอาอดีต มาเก็บ เป็นเรื่อง ปวดหัวอะไรก็ตามนะ จบก็จบเลยครับนะฮะจบก็จบเลย เพราะว่า mindset เขาทิ้งอดีตข้างหลังครับเขามองไปข้างหน้าอย่างเดียว การมองกระจกหน้านั้นมันเหมือนกับเรา อยู่กับสิ่งที่ อะไรเกิดขึ้นได้นะฮะ แม้คุณจะเนี่ยแม้คุณจะขับรถในเลนคุณก็ตามนะ ทุกครั้งที่ทุกกิโลทุกเมตรที่รถมันขับเคลื่อนไปนะ อะไรเกิดขึ้นได้ครับอาจจะมีรถข้างหน้าที่ช้าหรือมัน มันจะ เบี่ยงเข้าเลนเราหรือบางทีก็เกิดการแซงเกิดขึ้นหรือว่ารถจะกลับข้างหน้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อะไรเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณโฟกัสที่กระจกหน้าเนี่ยคุณจะอะไรครับมีการ โฟกัสที่ความเสี่ยงครับ รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณเตรียมตัว กับ สิ่งที่อะไรเกิดขึ้นได้นะผมว่า คุณจะมีอย่างน้อยละโอกาสรอดมีมากขึ้นครับ เพราะว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นน้อยลง เพราะว่าการเทรดแท้จริงนะ มันก็เจอหลายคนคุยเหมือนว่าเนี่ย ทำไมคุณ ไม่ซื้อแล้วแบบซื้อทั้งก้อนแล้วก็รอขายเลยเนี่ยในเมื่อว่าเออเนี่ยคุณรู้ว่ากราฟมันขึ้นแบบนี้ ไม่รู้นะไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าเนี่ย ถ้าผมซื้อแล้วเนี่ยผมได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมต้องมีการแบ่งขายไปเพราะว่า ผมต้องการการันตีกำไรเก็บไว้หรือว่าต้นทุนเก็บไว้ก่อนเพราะว่าอะไรครับ win rate เรามีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ดังนั้นหุ้นที่เราถือแม้เราจะ take profit ไป ครึ่งหนึ่งก็ตามหรือว่าหนึ่งในสามก็ตามนะมันก็มีโอกาสที่จะ เฟลได้ดังนั้นเนี่ยทำไมเมื่อ เราได้กำไรระดับนั้นแล้วเรา เราจะไม่เก็บเอาไว้ล่ะ โอเคถ้ามันวิ่งไปต่อเราก็จะยังมีส่วนหนึ่งที่ไว้ let profit run ต่อทนรวยต่อแต่ ถ้ามันกลับตัวเนี่ยโอเคเราก็ การันตีกำไรไว้ส่วนหนึ่งซึ่งเราต้องขายที่ต้นทุนแล้วเพื่อเพื่อที่จะ รักษาผลประโยชน์ตัวเอง เนี่ย การมองกระจกหน้าดีครับมันเป็นการ active กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าเราสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าเรา มันทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นครับ เพราะว่าความจริงฮะ เราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้เลยนะการเทรดแท้จริงนะมืออาชีพมือโปรทุกคนนะ มืออาชีพไม่มีใครที่จะเก่งกาจจนกระทั่งทำนายอนาคตได้นะฮะโอเคละ บางคนเนี่ย เก่งและ ก็ถูก เชิญไปสัมภาษณ์ที่รายการทีวีเงี้ย เขาถามว่าราคาตลาดจะขึ้นไปถึงไหนเขาเขาก็เดาครับพูดตรง <laughs> เขาก็เดาเขาก็ไม่รู้หรอก ถ้าจะไปถึงพันแปด พันเจ็ด บ้างแล้วแต่ก็เดาครับไม่ใช่ ไม่มีอนาคตกันนะพยายามมองว่ามนุษย์เรานะ คนที่เขาสำเร็จมีเงิน ปั้นพอร์ตโตเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะ เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นพ่อมดอะไรต่างๆนะครับเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่เดา แต่พอเขาเดาอ่ะพอเขาเดาผิดนะ เขา รู้ไวรู้ทันแล้วก็หนี เรียกว่าถอยออกมาทันเสียหายน้อยนี่หากที่ที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ อยากเปรียบเทียบถ้าคนที่ยังเทรดไม่นานนะอยากเปรียบเทียบคุณคุณดูบอลใช่ไหมตัวนี้บอลพรีเมียร์ลีกเริ่มมาแล้ว ผมสังเกตนะ บางทีมนะกันไม่พูดชื่อทีมมานะ เขาเก่งมากเรื่องลูก set piece โดยเฉพาะลูกลูกอ่า ลูกเตะมุมเลยนะ เตะมุมแล้ว เออมีโอกาสยิงเข้าเยอะมากถ้าดูให้ดีนั่นก็เหมือนกับว่าเอ๊ะคน คนเตะมุมเนี่ยมันแม่นว่ะ โยนไปแล้วตกลงบน หัวของ อ่าผู้เล่นทีมตัวเองแล้วโหม่งเข้า ความจริงไม่ใช่นะครับนั่นเป็นสิ่งที่เรามองในในแง่ของคนที่อยู่มุมนอกนะคนนอกคนที่มองกระจกหลังแต่ ถ้าคุณมองกระจกหน้าคุณจะคิดต่างเลยนะ แท้จริงอ่ะ ไอ้คนเตะเตะมุมมันก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะโหม่ง แต่เขารู้ว่าเออเนี่ยถ้าเขาโยนไปยังโซนเนี่ยนะซึ่งเป็นโซนที่ซ้อมแล้วเนี่ยโซนเนี่ยถ้าโยนเข้าไปนะมันจะมี ผู้เล่นทีมเขาอ่ะ มันโถมเข้ามา สามสี่ คนเนี่ย โอกาสที่จะมีใครสักคนโหม่งได้เนี่ยก็เกิดขึ้นไงเนี่ยความน่าจะเป็นละแต่ เขาใช้ความน่าจะเป็นเนี่ยที่เขาซ้อมมาเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสที่จะชนะให้ได้มากขึ้นครับ ผมว่าเรื่องเรื่องนี้สำคัญนะ ไม่ต้องนับการเตะมุมก็ได้บางคนอ่าบางครั้งเนี่ยมีปีกเนี่ยนะหรือว่าคนที่พาลูกไปด้านข้าง แล้วเขา จ่ายบอลหักเข้ามาตรง ตรงหน้าขอบเขตโทษเนี่ยเขาก็รู้ว่าเออโซนเนี่ยเขาซ้อมมาเนี่ยโซนนี้นะถ้าเขาเลี้ยงมาเขาโยนเข้าไปในโซนเนี่ยมันจะมีผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมจะเข้ามาชาร์จ นี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่าถ้าคุณเข้าใจเกมเข้าใจลักษณะของการมองกระจกหน้าเนี่ยคุณจะรู้ว่าโอ้เกมการเทรดมันไม่ใช่เกมที่ มันต้องทำนายชนะทุกครั้งนี่หว่าไม่ใช่ครับแต่ว่า เราทำตัวให้อยู่ในจุดที่มีความได้เปรียบนั่นครับเช่นอะไรครับการเทรดครับ ถ้าราคามัน ทำ setup ที่ เป็นความได้เปรียบคุณคุณก็ต้องเข้าครับเพราะว่าเนี่ยโอกาสจะชนะก็มีแล้วเราไม่รู้หรอกว่าซื้อไปแล้วราคามันจะวิ่งขึ้น ตามที่เราคาดหวังหรือไม่ไม่รู้ครับแต่ ถ้ามันวิ่งขึ้นตามที่เราคาดหวังโอกาสเราได้กำไรระดับ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ ก็มีครับแต่ ถ้ามันไม่เป็นตามคาดหวังคุณเสียแค่ ศูนย์จุดห้า อาร์ ศูนย์จุดสาม อาร์ หรือ หนึ่ง อาร์ ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้นี่ฮะ นี่เป็นเกมที่ผมว่าถ้าคุณมี mindset ของการมองกระจกหน้ากับมองย้อนหลังเนี่ยผมว่าช่วยได้นะ คุณจะมองเกมการเทรดในแง่ของความน่าจะเป็น มองเกมการเทรดในแง่ของเรื่องของโอกาส ที่จะชนะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย ถ้าคุณอะ แม้คุณทำตามกระบวนการที่มีโอกาสชนะสูงแต่ ถ้าไม่ชนะคุณก็เสียน้อยแต่ถ้าคุณชนะขึ้นมาเนี่ยโอกาสได้ก็มีเยอะมากมากหลายเท่าดังนี้ถ้าคุณมองกระบวนการนะผมว่าการเทรดคุณจะมีความใจเย็น คุณจะโฟกัสกระบวนการมากขึ้นถ้าคุณโฟกัสกระบวนการมากขึ้นนะความสะสมก็มีตามมาเองครับก็เป็นไอเดียไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ